ทำแหนมกินง่ายๆกันเลยค่ะ แหนมหูหมูนะคะ เราไม่มีหนังหมูเราใช้หูหมูแทนนะคะ เราจะมาหั่นในส่วนของกระเทียมก่อนเลยนะคะ สับให้ละเอียดนะคะ สับให้ละเอียดที่สุดที่ทำได้เลยนะคะ สับสับสับแบบนี้เสร็จเรียบร้อยก็พักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาซอยหูหมูนะคะ เราจะซอยให้บางที่สุดเท่าที่จะบางได้เลยนะคะ เพราะว่าหนังหมูหายากมากนะคะ เราก็ใช้หูหมูแทนได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยเราจะได้หน้าตาทั้งหมดแบบนี้ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ หูหมูแล้วก็เนื้อหมูบดนะคะ ที่ติดมันนะคะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ ทำง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่าเราใช้ซองผงแหนมสำเร็จนั่นเองนะคะเพื่อนๆ <laughs> ไม่ต้องไปหาวัตถุดิบให้ยุ่งยากนะคะ แล้วก็เติมในส่วนของกระเทียมสับลงไป แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ คลุกไปจนเราจะรู้สึกว่ามันเหนียวเหนียวหนืดหนืดแบบนี้นะคะ ก็คือใช้ได้แล้วนะคะ เตรียมแพ็คได้เลยค่ะ ใส่ถุงนะคะ แหนมก็ในส่วนของสูตรขึ้นให้แล้วนะคะ ใครอยากลองเอาไปทำก็จัดได้เลย ใครๆก็ทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะ พอเราเอาใส่ถุงเราก็พยายามรีดๆให้เขาแน่นๆนะคะ ก่อนที่เราจะพันๆห่อๆมัดๆนะคะ เห็นไหมคะ เติมพริกไปสัก2เม็ดนะคะ จะได้เพิ่มสีสันให้กับแหนมของเราน่ารับประทานมากขึ้นนะคะ ม้วนเสร็จเรียบร้อยก็มัดให้แน่นๆเลยค่ะ เอาเชือกมัดเลยนะคะ เห็นไหมคะ แค่นี้เราก็จะได้มีแหนมรับประทานได้ทั้งปีเลยนะคะ ทิ้งไว้ข้างนอกสัก 2-3 วันนะคะ นอกตู้เย็นนะคะ อุณหภูมิห้องนะคะ เราจะมัดกลมๆแบบนี้ก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อย เราก็ ทิ้งไว้ด้านนอก 2-3 วันเสร็จเรียบร้อย เราก็เอาเข้าช่องแข็งได้เลยนะคะ สามารถกินได้ทั้งปี เห็นไหมคะว่าทำง่ายมาก ใครๆก็ทำได้ง่ายจริงๆนะคะ แหนมหูหมูค่ะ เห็นไหมคะ น่ากินมากสีสวยเลย เห็นไหม ชมพูชมพู